เห็นคลิปของน้องคนนึงนะคะ ที่เขาทำแบบรีวิวอกหักครั้งแรกแล้วแบบแม่ตุ๊กก็พูดถึงคลิปนี้ด้วย คือตอนดูอ่ะก็น้ำตาจะไหลเหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว่ามา รีวิวอกหักครั้งแรกของตัวเองค่ะอกหักครั้งแรกตอน 24 คบกันเกือบ 6 ปี เป็นแบบใหม่มั่นปั้นมือแฟนคนแรกและคนเดียว จะแต่งงาน ตอนนั้นเริ่มเข้าใจว่าแบบโอ้นี่คือภาวะใจสลายเฮ้ยมันเจ็บจริงๆนะ มันเจ็บแบบเจ็บตรงเนี้ยจากข้างในอะน้ำหนักลงจาก 46 เหลือ 40 กินอะไรไม่ได้เลย ฉันคิดว่าแบบมันจะตายแล้วอะตอนนั้นอะที่พีคที่สุดคือวันที่แบบเหมือนรู้ความจริงอะไรบางอย่างแบบไปเที่ยวกับเพื่อนที่เอกมัย ไม่เคยเมามาก่อนเลยอยู่ธรรมศาสตร์ไม่เคยเที่ยวเที่ยวครั้งแรก ๆ ในชีวิต ก็คืออ้วกอะพุ่งไปโต๊ะนู้นเลย โต๊ะตรงข้ามคือวงเขาแตกแบบกระสานซ้ำเส้นนะแก <laughs> เพื่อนอะต้องเอาถังน้ำแข็งอะมาลองอ้วกอะ แล้วคือตอนนั้นภาพอะเป็นช็อตช็อตที่ตลกก็คือตอนที่ไปอ้วกในห้องน้ำอะจำได้เป็นช็อตช็อตอะก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาแบบเมาเหมือนกัน ซึ่งห้องน้ำมันมีห้องเดียวนั้นนะคะร้านนั้นที่เอกมัยมีห้องน้ำหญิงห้องเดียว เป็นผู้หญิงที่เมาแล้วก็แบบอ้วกเหรอ แล้วก็ถอดกางเกง ฉี่อยู่ข้างๆเรา เราก็อ้วกอยู่ตรงซิงค์อีนี่ก็นั่งฉี่ คือเมาทั้งคู่ไม่มีสติ ภาพก็แปลกมากเหมือนกันนะ คือไม่เคยเจอผู้หญิงที่ไม่รู้จักมาฉี่ให้ดูอะไรเงี้ย เพื่อนเรียกแท็กซี่ขึ้นรถ ไม่มีแท็กซี่คันไหนรับ เพราะสภาพทุเรศมากจนกระทั่งเพื่อนอะที่สวยๆอะไปแบบเหมือนเป็นตัวล่ออะไปแบบพี่คะแบบคนเดียวไง แล้วพอแท็กซี่ตอบรับปุ๊บก็แบบแห่กันมาห้าหกคนหิ้วปีกเราขึ้นรถแท็กซี่ ระหว่างอยู่บนแท็กซี่ก็คือร้องไห้แบบ <laughs> แล้วแบบร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอะแท็กซี่แบบน้องเขาไปโดนอะไรมาครับเนี่ยสร้างความวุ่นวายให้สังคมมาก แท็กซี่ไปส่งที่โฮสเทลซึ่งวันนั้นจองห้องมาละซึ่งโฮสเทลก็ ของตัวเอง สภาพคือต้องฮึบไว้เพื่อนบอกฮึบไว้มึงมึงจะทำให้พนักงานเห็นแบบนี้ไม่ได้ ก็ฮึบ ทำเป็นเดินเดินแบบแข็งแรง strong ขึ้นไปถึงห้องพัก แล้วก็ ฟุบไปเลย คือตอนนั้นตัวเราจำอะไรไม่ได้แล้ว แต่ว่าสิ่งที่เพื่อนทำก็คือถอดเสื้อเราแล้วก็อาบน้ำให้เรา เพื่อนสองคนอาบน้ำให้เรา แต่เราอะไม่มีสติเหลือแล้ว เพื่อนบอกร้องไห้ตลอดเวลา ร้อง4 ชั่วโมง ร้องจนเส้นเลือดในจอตาแตกอะแบบเป็นสีแดงๆ ตอนนี้ยังเหลืออยู่เลยอีซากที่มันแบบแดงๆอะมันไม่เคยกลับมาขาวอีกเลยเว้ย แต่ว่าข้างเนี้ยมันยังมีจุดแดงๆอยู่ ก็คือเส้นเลือดตรงเนี้ยในจอตาคือแตกจนตาแม่งแดงครึ่งหนึ่งเฮ้ยพูดเลยพูดแล้วเหมือนแบบมันจะร้องเพราะความซึ้งอะคือตื่นมาภาพที่ตัวเองเห็นภาพแรกก็คือ เพื่อนนอนกอดเราสองคนนอนกอดเราอย่างเงี้ย รู้สึกตัวเองโชคดีมากเลยที่แบบมีเพื่อนที่แบบน่ารักขนาดนั้นอะไรเงี้ย ต้องปิดแล้วปะเนี่ย นี่คือการอกหักที่ผ่านมาประมาณแบบ5-6 ปีแล้วอะแต่พอนึกถึงเหตุการณ์ตอนนั้นก็แบบมันไม่เชิงเศร้ามันแบบมันซึ้งอะที่แบบเออเพื่อนแบบว่าทำขนาดนั้นให้เราอะไรเงี้ย